สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ ก่อนมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel นะคะ เอ่อคลิปนี้บนแอดยังไม่ได้ทำให้นะคะ แต่แอดขอสรุปเลยนะคะ เดี๋ยวแอด จะต้องไปดูของรัฐบาลไทยว่างวดนี้เข้าหรือเปล่า ล่างนะคะแอดให้หลักหน่วยที่ เดี๋ยวดูหลักสิบก่อน หลักสิบล่าง หลักสิบล่างนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ส่วนหลักหน่วยนะคะ สี่ หก เจ็ด ก็จะได้เนาะ เจ็ด สี่ เจ็ด หก แล้วก็เจ็ด เจ็ด แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หลักสิบ หลักหน่วยเนี่ยมันเด่นที่เลขสี่นะคะล่าง บน หลักอ่าหลักสิบ หลักสิบล่าง หลักสิบล่าง เด่นที่ เด่นที่แปดเก้าศูนย์นะคะ หลักสิบ มันก็จะได้เก้าชุดนี้ เด่นมากที่สุดหลักสี่ก็คือเลข เลขสี่นะคะ หลักหน่วยกับ เลขหก สี่กับหก แต่เจ็ดด้วยนะคะ ต้องเอาเจ็ดด้วยนะคะ เผื่อเป็นตัวสำรองนะคะ ส่วนบน บน บน หลักสิบนะคะ แอดให้ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนหลักหน่วย สอง สาม สี่ สาม สี่ แล้วก็หนึ่งนะคะ แอดไม่แน่ใจงวดนี้ แอดอาจจะให้เยอะหน่อยนะคะ ของ บนนะคะ เพราะว่า เลขมันเยอะ ก็จะได้ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ บนนี้เด่นเลขเจ็ดนะคะ น่าจะเป็นเลขเจ็ดบน ไม่ใช่ เด่นสองสามสี่ สามกับสี่ วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างน่าจะเป็นเลขเจ็ด เจ็ดหรือหก เดี๋ยว เดี๋ยวนะขอดูอีกทีนึง อ๋อ น่าจะเป็นวิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างสี่กับหก ส่วนบน วิ่งบนนะคะ น่าจะเป็นสามกับสี่ ส่วนตัวเน้นสามตัว งวดนี้แอดไม่ค่อยมั่นใจเลย สี่ ห้าสาม สี่หก สาม สี่เจ็ดสาม สี่แปดสาม กับหก อ๋อ เป็นเลขเจ็ดนะคะ อันนี้ต้องเป็นเลขเจ็ดนะคะ เด่น เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสี่ แล้วก็ เจ็ดหกสาม เจ็ดแปดสาม เจ็ดหกสี่ เจ็ดแปดสี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่ออีกนิดนึง แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดี